อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
เลสเตอร์ขอค่าตัว 55 ล้านปอนด์จึงจะขายแมดดิสัน เลสเตอร์ไม่ขวางการย้ายทีมของเจมส์แมดดิสันมิดฟิลด์ตัวรุกทีมชาติอังกฤษแต่หวังได้ค่าตัวระดับ 55 ล้านปอนด์ Sunday Express สื่ออังกฤษรายงานว่าเลสเตอร์ซิตี้ต้องการค่าตัวของแมดดิสันสูงถึง 55 ล้านปอนด์จึงจะยอมขายกองกลางทีมชาติอังกฤษ อยู่เล่นในพรีเมียร์ลีกต่อไปในฤดูกาลหน้า แมดดิสันต้องการเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อไปในฤดูกาลหน้า หลังต้นสังกัดเลสเตอร์ร่วงตกชั้นสู่แชมเปี้ยนชิพ โดยมีนิวคาสเซิลเป็นตัวเต็งที่จะคว้ากองกลางวัย 26 เหนือท็อตแนมฮอตสเปอร์ เพราะโอกาสลงเล่นในเวทีใหญ่ยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นหน้า แม้แมดดิสันจะเหลือสัญญาในถิ่น King Power Stadium อีกปีเดียวแต่เลสเตอร์ก็ยังหวังจะได้ค่าตัวมิดฟิลด์จอมทัพหมายเลข 10 สูงถึง 55 ล้านปอนด์ แมดดิสันย้ายจากนอริชมาร่วมทัพเลสเตอร์เมื่อปี 2018 เล่นในพรีเมียร์ลีกไป 5 ฤดูกาล 203 นัด ยิงไป 55 ประตู โดยซีซั่น 2021 ยิงไป 18 ประตูจาก 53 เกม ซีซั่นที่ผ่านมาก็ยิงไปถึง 10 ประตูจาก 32 เกม เซลติกแต่งตั้งร็อดเจอร์อย่างเป็นทางการสัญญา 3 ปี เซลติกสโมสรดังแห่งสกอตแลนด์เปิดตัวเบรนแดน ร็อดเจอร์เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างเป็นทางการแล้ว เว็บไซต์ของสโมสรประกาศแต่งตั้งร็อดเจอร์เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ เซ็นสัญญาระยะเวลา 3 ปี คุมทีมไปจนถึงจบฤดูกาล 2025-2026 ผมดีใจจริงๆที่ได้กลับมาที่เซลติกผมตื่นเต้นมากๆกับโอกาสครั้งยิ่งใหญ่นี้ เมื่อผมได้รับโอกาสพิเศษให้กลับมาร่วมสโมสรนี้อีกครั้ง มันเป็นการตัดสินใจที่ง่ายมากสำหรับผมและครอบครัว เราเคยสนุกกับช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมที่เซลติกมาก่อน และนี่จะเป็นเป้าหมายของผมอีกครั้ง อังเก้ ปอสเตโคกูผู้จัดการทีมคนก่อนทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา และผมจะทำทุกทางเพื่อรักษาความได้เปรียบของเซลติกเอาไว้ ขณะที่เราต้องเผชิญกับความท้าทายทั้งในประเทศและการแข่งขันทั่วยุโรป สำหรับโรเจอร์ที่ถูกเลสเตอร์ปลดออกจากตำแหน่งเมื่อท้ายฤดูกาลที่แล้ว ก่อนหน้านี้เคยคุมเซลติกรอบแรกระหว่างเดือนพฤษภาปี 2016 ถึงกุมภาพันธ์ 2019 คว้า 7 แชมป์ในประเทศ 3 ฤดูกาล ในจำนวนนั้นเป็นการคว้า 3 แชมป์สกอตติชพรีเมียร์ชิพ สกอตติชคัพ และสกอตติชลีกคัพ 2 ฤดูกาลติดต่อกัน เอเวอร์ตันตกเป็นข่าวกำลังพูดคุยกับลีดยูไนเต็ดในการคว้าตัววิลฟรีดยอนโต้กองหน้าทีมชาติอิตาลีมาร่วมทัพ ตัวรุกสารพัดประโยชน์รายนี้ถูกคว้ามาจากซูริกเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วด้วยค่าตัว 4.5 ล้านปอนด์เท่านั้น และเขาก็ทำไป 4 ประตู 4 แอสซิสต์จาก 28 นัด อย่างไรก็ตาม เขาไม่สามารถช่วยต้นสังกัดอยู่รอดปลอดภัยในพรีเมียร์ลีกได้ โดยตกชั้นไปยังแชมเปี้ยนชิพในวันสุดท้ายของฤดูกาล นักเตะวัย 19 ไม่น่าอยู่กับสโมสรต่อไปหลังทีมตกชั้น แต่ฟุตบอลทรานสเฟอร์ระบุ เขาสามารถอยู่ในลีกอังกฤษต่อไปได้ เนื่องจากเอเวอร์ตันกำลังติดต่อกับลีดเพื่อคว้าตัวทั้งยอนโต้และแจ็คแฮร์ริสัน นอกจากทอฟฟี่แล้วยอนโต้ยังมีข่าวกับอาร์เซนอลอีกด้วย แต่อาร์เซนอลดูจะเบนไปหาเป้าหมายอื่นแทนแล้ว เขาลงตัวจริงในเกมชนะฮอลแลนด์ 3-2 ในศึกเนชั่นลีกนัดชิงอันดับ 3 ซึ่งถือเป็นการติดทีมชาตินัดที่ 11 ของพวกเขา ยอนโต้สามารถเล่นทั้งกาบซ้ายกาบขวาก็ได้ หรือจะเป็นกองหน้าตัวเป้าก็ได้ โดยเขาก้าวขึ้นมาจากอะคาเดมี่ของอินเตอร์มิลาน ชีคพร้อมเสนองานโซชาหากชนะเทคโอเวอร์ผี มีรายงานว่าโอเลกุนนาร์โซชาจะได้รับเสนอบทบาทในสโมสร หากชีคจัสซิมบินมูฮัมหมัดอัลธานีประสบความสำเร็จในการเทคโอเวอร์ปีศาจแดง ชีคจัสซิมและเซอร์จิมแรดคลิฟกำลังรุ้นว่าใครจะเป็นผู้ชนะในการต่อสู้ยาวนานเพื่อเข้าควบคุมสโมสร หลังตระกูลเกลเซอร์ตัดสินใจว่าจะขายให้ใคร กระบวนการอนุมัติต้องรออีก 8-12 สัปดาห์ กว่าจะเป็นทางการ ซึ่งหมายความว่าเจ้าของใหม่อาจไม่ได้ควบคุมสโมสรก่อนฤดูกาลใหม่จะมาถึง ตามรายงานจากเดอะมิเรอร์เปิดเผยว่าชิคจัสซิม พร้อมจะทำให้ตำนานอย่างผีแดงเข้ามาร่วมงานกับสโมสร หากพวกเขาประสบความสำเร็จในการเทคโอเวอร์ มีรายงานว่าอดีตนักเตะและกุนซือแมนยูอย่างโซชา เป็นหนึ่งในตำนานของสโมสรที่อยู่ระหว่างการพิจารณา